สวัสดีครับกิติพันธ์นุตายกุลครับจอจราจรนะครับเห็นพูดเรื่องบุหรี่มากันเยอะนะครับการจราจรบางท่านเครียดนะครับแล้วสูบบุหรี่ผมขอร้องนะครับอย่าสูบเลยครับฟังเพลงดีกว่าอีกอย่างหนึ่งขี้บุหรี่นะครับถ้าท่านโยนไปนะครับมีความเสียหายต่อผิวทางและบางท่านนั้นก็ก่อให้เกิดไฟไหม้ข้างทางบริเวณกอหญ้านะครับเรามีตัวอย่างให้เห็นนักต่อนักแล้วครับวันนี้ทางราบไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับยังพอรับได้แต่ว่าทางด่วนนะครับขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองผมบอกได้เลยครับว่าอึดอัดนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับนี่เป็นทางด่วนขั้นที่สองนะครับที่จะมุ่งหน้ามาทางที่งามวงวานหรือว่าหน้าด่านประชาชื่นนะครับเป็นขาที่มุ่งหน้าจากงามมุ่งหน้าไปงามวงวานนะครับมีรถจอดเสียอยู่นะครับเพิ่งจะเคลียร์ข้างทางไปเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เพิ่งจะเพิ่งจะออกจากจุดเกิดเหตุไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับทำให้การจราจรมุ่งหน้างามวงวานณขณะนี้มีความชะลอตัวค่อนข้างจะมากนะครับ พูดถึงทางด่วนแล้วมาดูทางราบกันบ้างครับสภาพการจราจรล่าสุดนะครับที่ห้าแยกลาดพร้าวณขณะนี้ครับแกนส่วนใหญ่นะครับโถมมาที่ตัวของพหลโยธินเกือบหมดเลยนะครับณขณะนี้ครับจากแยกของตึกช้างหรือว่าแยกรัชโยธินนะครับส่วนต่อห้าแยกลาดพร้าวและมีน้ำหนักนะครับค่อนข้างจะมากครับมาจากตัวของสะพานควายนะครับณขณะนี้ครับมาสุมหัวอยู่ที่บริเวณของห้าแยกลาดพร้าวกันหมดนะครับตัวของวิภาวดีรังสิตยังคงขึ้นและล่องได้นะครับมีชะลอตัวอยู่บ้างครับบริเวณต่างระดับรัชวิภาครับส่วนของลาดพร้าวต้นถนนดีนะครับหน้ายูเนียนมอลล์ครับมาที่ตัวของลาดพร้าวมีสะสมอยู่บ้างนะครับก่อนที่จะพ้นไปที่โชคชัยสี่โดยความชะลอตัวที่เห็นอยู่นี้ไม่มากนะครับเป็นแถวสั้นๆเท่านั้นครับอีกจุดหนึ่งคือประชานุกูลนะครับด้านซ้ายมือบนของจอครับมีความขวักไขว่มากนะครับจากตัวของวงสว่างมาแล้วก็ขึ้นเหนือนะครับไปที่แยกพงเพชรก็ระวังนะครับสองจุดครับคือแยกประชานุกูลกับตัวของต่างระดับรัชวิภาไว้หน่อยครับเย็นนี้ครับ ดูที่สามสะพานครับงานกาชาดนะครับก็เริ่มปิดถนนนะครับมาตั้งแต่บ่ายสองโมงนะครับเพราะฉะนั้นถนนเครือข่ายครับทางด้านฝั่งของพระนครทั้งหมดนะครับก็เริ่มที่จะมีความเหนียวความหนืดนะครับด้วยสีแดงอีกครั้งครับไม่ว่าจะเป็นราชวิถีตัวของสุโขทัยนะครับตัวของศรีอยุธยาตัวของวิสุทธิกษัตริย์นะครับรวมถึงราชดำเนินการครับระวังหน่อยนะครับสามเสนขาล่องโรงเรียนปิดแต่ว่างานกาชาดก็ทำให้ขาล่องนั้นอึดอัดไปได้พอสมควรณขณะนี้นะครับส่วนตัวของฝั่งธนครับส่วนต่อของคลองบางกอกน้อยไปที่ตัวของท่าพระนะครับสองทิศทางมีความชะลอตัวครับเช่นเดียวกับตัวของหน้าโรงพยาบาลศิริราชนะครับที่มาจากประชาธิปกนะครับณขณะนี้ก็มีความหนาแน่นเช่นเดียวกันครับ ดูรามคำแหงครับยังคงสะสมต่อเนื่องนะครับมาจากพระรามเก้านะครับทั้งสองทิศทางครับพ้นการกีฬาแห่งประเทศไทยไปยังคงมีความชะลอตัวอยู่ค่อนข้างมากนะครับมาที่แยกลำสาลีสำหรับขาออกนะครับพ้นไปพอใช้ได้ครับลาดพร้าวครับมีความอัดอั้นนะครับจากตัวของแยกลำสาลีหรือว่าบางกะปินะครับมุ่งหน้าไปทางเจ็ดสิบเอ็ดหรือว่าหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับสำหรับเสรีไทยนั้นก่อนที่จะถึงนิด้านะครับมีความหนาแน่นค่อนข้างจะมากครับนอกนั้นยังพอได้ครับสำหรับนวมินทร์แต่ก็มีจุดเตือนเหมือนกันนะครับศรีนครินทร์ครับแหมวันนี้มีความเข้มเยอะเหมือนกันครับทิศทางขาล่องไปที่สมุทรปราการครับระวังหน่อยนะครับขาออกของศรีนครินทร์ชะลอตัวครับ มาดูกล้องนะครับของตัวของดินแดงนะครับทิศทางที่จะมุดอุโมงค์ครับไปทางประชาสงเคราะห์ยังมุดได้นะครับแต่ว่าถ้าท่านมาจากดินแดงหรือว่าวิภาวดีมาจากอโศกครับนิ่งสนิทเลยครับมุ่งหน้าไปทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจุดตัดราชปรารภนะครับระวังและเผื่อเวลามากๆเลยครับจุดนี้ครับ ดูผ่านพิภพครับสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับดูครับ สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับขาเข้ามาแน่นอนครับมุ่งหน้ามาที่งานกาชาดครับอึดอัดนะครับมาที่ราชดำเนินกลางครับสะสมค่อนข้างจะยาวทีเดียวนะครับณขณะนี้ครับแต่ส่วนขาออกนั้นยังคงระบายรถได้ดีนะครับมี reverse รถช่วยหนึ่งเลนครับทำให้การเดินทางขาออกที่บรมราชชนนียังพอที่จะใช้ได้ดีอยู่ครับ ดูกล้องครับมอบให้เราโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับบนทางด่วนผมบอกแล้วนะครับว่าวันนี้ทางราบนั้น พอรับได้แต่ว่าทางด่วนนั้นอึดอัดหลายสายครับต่างระดับมักกะสันเห็นแล้วนะครับตัวของสาธุประดิษฐ์มุ่งหน้ามาทางพระรามสี่อึดอัดเช่นเดียวกันครับราบบ่อนไก่มีไม่น้อยครับมุ่งหน้าไปทางเนินเพลินจิตนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับคือมุ่งหน้ามาทางงามวงวานจากพระรามที่หกเป็นทางด่วนขั้นที่สองครับต้องระวังนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ครับเป็นเวลาของเวลาฟ้าประทานของท่านนะครับการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งครับดูครับบางนางามวงวานครับมีอุบัติเหตุตรงนั้นนะครับเจ็ดสิบสี่นาทีครับแจ้งวัฒนะพหลโยธินสี่สิบนาทีนะครับพหลโยธินรามอินทราห้าสิบห้าท่าเรือดินแดงอยู่ที่ยี่สิบสองครับบางพลีสุขสวัสดิ์ปิดที่สามสิบหกครับ ดูสถิติรอบวันนะครับบนท้องถนนเราตัดที่สามโมงเย็นในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมีผู้เสียชีวิตยี่สิบเจ็ดรายนะครับและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า รายด้วยกันนะครับ ไปจบที่น้องนัชชานะครับจะพาไปเที่ยวน้ำตกนะครับจอจราจรลาไปก่อนครับขับรถด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะทางด่วนวันนี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ